แอนอรดีโพสต์ซึ้งค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยที่โพสต์สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะหลังทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะคุณผู้ชมค่ะทรงขับร้องเพลงบังเอิญมันได้อ่ะเป็นเกียรติประวัติแก่ตนแล้วก็ครอบครัวค่ะแล้วก็ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะคะล่าสุดนะคะทางซ้อแอนอรดีก็ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณนะคะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเนาะคุณผู้ชมเนาะเราก็ไม่คิดว่าเพลงเราเนี่ยค่ะจะดังไปไกลถึงขนาดที่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาเนี่ยค่ะสิริวัฒนาพรรณาวดีเนี่ยค่ะได้เอาไปนำทรงขับร้องเนาะคุณผู้ชมเนาะไม่คิดว่าจะมาไกลถึงเพียงนี้เพราะเพลงของซ้อแอนเนี่ยก็เรียกได้ว่ามาแรงจริงๆค่ะสำหรับฤดูกาลนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะขึ้นแท่นมาแรงเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาก็ขึ้นแท่นมาแรงเป็นอันดับหนึ่งของเพลงที่เปิดบ่อยที่สุดในช่วงสงกรานต์ค่ะล่าสุดนี้นะคะโพลสำหรับครึ่งปีแรกก็ยกให้ทางซ้อแอนอรดีไปเลยค่ะไม่มีใครจะปั้วจะปังมากกว่านี้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่ามาแรงจริงกระแสแรงไม่เคยตกไม่เคยแผ่วนะคะก็คือซ้อแอนอรดีของหลายๆคนนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกได้คำเดียวเลยว่าเพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่เปิดประวัติศาสตร์เปิดกระแสให้ทางซ้อแอนอีกครั้งเนาะคุณผู้ชมเนาะหลังจากที่ไม่ได้ร้องเพลงสไตล์แบบนี้เลยนานมากๆเนาะคุณผู้ชมส่วนมากจะเป็นสไตล์ลำนะคะหวานๆนะคะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นสไตล์นี้เนาะทางซ้อแอนแต่อันเนี้ยมันมาในลุคแบบที่แบบทำมักทำแมงนะลุคแบบมั่นใจมั่นใจนะคะแบบเออฉันน่ะก็สวยพอตัวอยู่นะบังเอิญมันได้เนาะคุณผู้ชมเนาะตามชื่อเพลงเลยแต่บังเอิญมันได้จริงๆค่ะเพราะว่าเข้ากับทุกสถานการณ์ใครๆก็ชอบใครๆก็ฟังกันฟังได้ทุกเพศทุกวัยค่ะที่สำคัญนะฟังได้ไม่เบื่อค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเพลงที่มีเนื้อหาสนุกเนาะคุณผู้ชมเนาะเป็นเพลงที่มีเนื้อหาดีแล้วก็สนุกมากๆเพลงหนึ่งเลยค่ะแล้วอีกอย่างน่าจะเป็นเพลงที่ยอดวิวสูงสุดของซ้อแอนเลยก็ว่าได้เนาะเพียงแค่ไม่กี่เดือนเนาะคุณผู้ชมสามารถอ่ากวาดรางวัลยอดวิวเนี่ยค่ะไปได้เยอะมากๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ ปล่อยมาได้เพียงหนึ่งอาทิตย์เนี่ยค่ะก็คือกวาดยอดวิวไปเกือบล้านแล้วเนาะคุณผู้ชมอันนี้คือซ้อแอนอรดีเนี่ยตั้งใจทำมากๆเลยสำหรับตั้งใจทำมากๆเลยสำหรับผลงานเพลงนี้นะคะแล้วก็ยินดีกับซ้อแอนจริงๆค่ะว่าปังมากๆมาไกลถึงเพียงนี้ได้ดีใจด้วยจริงๆค่ะเพราะตอนแรกเนี่ยค่ะก่อนหน้านี้นะคะก็ปังก็ดังอยู่แล้วก็มีทางอ่า พี่อิงฟ้าเนาะคุณผู้ชมเนาะมิสแกรนด์นะคะนำไปร้องบนเวทีอันนี้ก็ถือว่าดังแล้วเพราะว่าเป็นเวทีระดับประเทศค่ะส่วนครั้งนี้นะคะมีชัยมากไปกว่าครึ่งอีกค่ะเพราะว่าเพลงนี้ได้ทูลเกล้ากระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงได้ขับร้องนั่นเองค่ะคุณผู้ชมมันเป็นเกียรติยิ่งนักเนาะคุณผู้ชมเนาะถ้าเป็นแฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยเออเรารู้สึกภูมิใจในศิลปินของเรานะคะที่เรา support มาเนิ่นนานเราเห็นศิลปินมีความสุขดีใจแล้วก็ประสบความสำเร็จเราก็ดีใจแล้วก็ยินดีไปด้วยจริงไหมคะศิลปินเองเนี่ยก็ดีใจไม่แพ้กันเลยค่ะถ้าเป็นเราเนาะคิดสภาพนะคะว่าเรามีเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยเรามีเพลงเพลงหนึ่งค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีทูลเกล้าทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเนี่ยค่ะได้นำไป ทรงขับร้องอย่างเงี้ยอ่ะแฟนคลับจะเป็นยังไงบ้าง จะดีใจไหมนะคะ ถ้าเป็นเพลงของเราเนาะเออเราก็ต้องดีใจเหมือนกันนะคะเป็นเกียรติมากนะคะไม่ใช่ว่าจะร้องเพลงอะไรก็ได้นะ ทางทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์เนี่ยค่ะก็ได้คิดแล้วคิดอีกเนาะคัดเลือกคัดสรรเพลงต่างๆนานากว่าจะมาทรงขับร้องได้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เลือกสรรอยู่นานไม่ใช่ว่าจะร้องเพลงอะไรก็ได้ แต่บังเอิญเพลงนี้มันก็ได้จริงๆค่ะยินดีกับซ้อแอนด้วยมากๆเนาะแฟนคลับดีใจเฮลั่นสนั่นเลยนะคะมาแสดงความยินดีกับซ้อแอนเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะคือเป็นเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจอีกเรื่องราวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะอ่ะหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปติดตามผลงานกันทางซ้อแอนกันดีกว่านะคะคุณผู้ชมช่วงนี้มีอะไรให้น่าติดตามกันบ้างอย่างแรกเลยนะคะอ่าก็จะเป็นโพลนะคะสำหรับปีนี้ครึ่งปีแรกเนี่ยซ้อแอนอรดีขึ้นแท่นศิลปินที่มาแรงเป็นอันดับหนึ่งนะคะต้องขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งค่ะมาแรงจริงๆนะคะตั้งแต่กระแสเนาะอ่าอรดีแบนด์เนี่ยก็ดังอยู่แล้วนะคะยังมีกระแสเพลงแต่ละเพลงที่ปล่อยออกมาล่าสุดก็สารวันเตี้ยลงเนาะคุณผู้ชมที่ได้ออกมาทันช่วงสงกรานต์พอดีนะคะแล้วก็เป็นฮิตแล้วก็เป็นเพลงฮิตติดกระแสติดหูเท่าทุกวันนี้เลยนะคะเป็นเพลงที่หลายๆคนฟังแล้วแบบเออมันตืดๆมันชอบเนาะคุณผู้ชมมันสามารถโยกย้ายส่ายสะโพกได้นะคะเป็นอีกผลงานหนึ่งที่ภาคภูมิใจเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ขอชื่นชมเนาะในความอ่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็รักษาความเป็นแอนอรดีไว้นะคะทำให้แฟนคลับรู้สึกว่าชอบแล้วก็หลงรักในตัวของซ้อแอนค่ะทางซ้อแอนอรดีนะคะเรียกได้ว่าเป็นคนที่รักษามาตรฐานของตัวเองเยอะมากๆนะคะแล้วก็รักษามาตรฐานของตัวเองมาโดยตลอดนะคะเคยเป็นแบบไหนเคยรักษาศิลปะวัฒนธรรมมายังไงก็คือเป็นแบบนั้นเลยไม่เคยแบบที่จะแบบเออเราเห็นว่าเอ้ยแต่ก่อนแอนอรดีทำไมเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็มาปรับเปลี่ยนลุคไปนะคะไม่นะคะคุณผู้ชมค่ะที่จริงเนี่ยซ้อแอนรักษาอ่า เรียกว่ารักษา มาตรฐานของตัวเองไว้อ่ารักษามาตรฐานของตัวเองไว้ระดับนี้อยู่แล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรที่มันแปลกไปนะคะเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายก็คือซ้อแอนนี่แหละค่ะอันนี้นะคะชื่นชอบในความที่รักษาเอกลักษณ์วัฒนธรรมนะคะของตัวเองไว้ก็ยังสืบสานวัฒนธรรมต่อไปนะคะด้วยความที่ซ้อแอนก็เป็นคนขอนแก่นอยู่กับหมอลำเสียงแคนเสียงพิณมาตั้งแต่เด็กเนาะชอบในสายนี้แล้วก็รักในการทำงานที่เป็นหมอลำแบบนี้ค่ะพอเริ่มต้นจากการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเดินสายประกวดมานะคะแล้วก็มาอยู่ที่วงหมอลำนะคะวงนั้นวงนี้นะคะจนมาเป็นอรดีแบนด์นะคะโดยซ้อแอนอรดีเป็นวงของตัวเองค่ะคุณผู้ชมถือว่าประสบความสำเร็จเยอะมากๆแต่กว่าจะผ่านมาได้นะคะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่เหมือนกันนะคะซ้อแอนเนี่ยเป็นคนที่ถ่อมตัวพอสมควรนะคะแต่ถ้าวันไหนที่ซ้อแอนไม่ไหวหรือเจอกับคนที่เออเราเนี่ยควรจะตอบโต้นะซ้อแอนก็พร้อมที่จะสู้ตลอดนะคะไม่ใช่ว่าเออไม่พูดก็ไม่พูดเลยนะคะซ้อแอนเลือกที่จะปฏิบัติดีกว่าเนาะคุณผู้ชมเนาะเรียกได้ว่าซ้อแอนเนี่ยค่ะเป็นคนที่รู้ว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูดนะคะควรพูดกับใครไม่ควรพูดกับใครนะคะถ้าอันไหนที่มันเดือดร้อนถึงเรามันก็ต้องพูดบ้างไม่ใช่อยู่เฉยๆจริงไหมคะคุณผู้ชมจินเองเนี่ยก็จะพูดเหมือนกันเนาะถ้ามันกระทบถึงเรานะคะเราก็ต้องป้อง เราก็ต้องปกป้องสิทธิของตัวเองเนาะ อันนี้สำหรับแฟนคลับแฟนเพลงซอแอนเนี่ยถ้าติดตามมาตั้งแต่แรกจะรู้อยู่แล้วว่าซอแอนเนี่ยเป็นคนที่รักษามาตรฐานไว้ดีมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็อาจจะมีอะไรที่แบบว่าเออเราอยากให้แบบอยากเห็นซอแอนในลุคนั้นลุคนี้อะไรประมาณนี้เนาะคุณผู้ชมค่ะบางทีเนี่ยซอแอนก็ชอบที่ตัวเองเป็นแบบนี้นะคะก็เลยอยากรักษามาตรฐานของตัวเองไว้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะถือว่ามันดีมากๆแล้วเนาะเพราะว่าศิลปินแต่ละคนนะคะดีหมดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะรักษามาตรฐานเหมือนกันทุกๆคนนะคะคุณผู้ชมค่ะขึ้นอยู่กับว่าแฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยชอบใครชอบแบบไหนดีกว่าค่ะไม่ใช่ว่าชอบคนนี้แล้วก็ไปตำหนิคนนู้นนะคะอันนี้มันไม่โอเคเพราะแต่ละคนเอกลักษณ์บุคลิกนะคะแต่ละอย่างมันแตกต่างกันนะคะอย่างลำซิ่งนะคะแล้วก็มันลำกรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะเพราะฉะนั้นมันเปรียบเทียบกันไม่ได้อย่างหมอลำกับลิเกมันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้ค่ะเพราะเอกลักษณ์มันก็แตกต่างกันเนาะอยากให้แฟนคลับเลือกชมเลือกดูตามสิ่งที่เราพอใจดีกว่าค่ะไม่อยากให้ไปเปรียบเทียบแล้วก็พูดไปในทิศทางที่ลบเนาะคุณผู้ชมเนาะเอาฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะคะเป็นกำลังใจให้ทางซอแอนแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับซอแอนอีกครั้งค่ะกับเพลงบังเอิญมันได้นะคะดังไกลมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขออัปเดตคิวงานด้วยกันแล้วกันนะคะสำหรับในงานอของซอแอนอรดีวันที่หกเนาะงานล้ำลึก ภูรพาอาจารย์นะคะวัดคลองคลุเนาะตำบลท่าทรายนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะใครอยู่ใกล้ๆแวะเวียนไปให้กำลังใจทางซอแอนอรดีได้นะคะอันนี้ก็คือคิวงานสำหรับวันที่หกค่ะคุณผู้ชมส่วนวันที่เจ็ดก็เป็นวันพักของซอแอนค่ะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามฝากเชียร์ให้กำลังใจด้วยแล้วกันค่ะส่วนวันนี้จินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยเลยกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ